ครับนี่คือหลักสิบล่าง เดินดีเจ็ดร้อยงวดกลุ่มใหม่นะครับ กลุ่มใหม่ที่นำมาให้ดู ประมวลผลจาก หนึ่งพัน กว่าสูตรนะครับ ประมวลผลเป็นเปอร์เซ็นต์ เอามาให้ดูที่ชนกัน ห้าตัวนะครับ ห้าตัวนี้นะ ส่วนที่เหลือห้าตัวหลังนั้นไม่ต้องดูครับ ถ้าไม่อยู่ในห้าตัวนี้แสดงว่าผิด เราคำนวณจาก ไม่ใช่เรานะอาจารย์ทำอยู่คนเดียว คำนวณจากสถิติเจ็ดร้อยงวดไม่เกี่ยวกับใคร ไม่เกี่ยวกับกองสลากเกี่ยวกับอาจารย์คำนวณคนเดียว มาดูย้อนหลังกันนะครับ มาดูย้อนหลังกัน ขอเวลาสิบนาทีไม่ขอแล้วครับคุณต้องดู สิบนาที แล้วคุณก็จะเห็น ข้อมูลแล้วก็ เห็นอนาคต ว่าจะเป็นยังไง โอเคนะครับห้ามบ่นว่านานยาว ห้ามคอมเมนต์ไม่ดีอาจารย์บล็อกหมดลบทิ้งหมด คอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์คอมเมนต์ ไม่ฉลาดนะครับ คอมเมนต์ไม่อยู่ในกฎชุมชน ลบทิ้งหมดครับ โอเคครับย้อนหลังไปดูกันนะ วิ่งไวเหลือเกิน เพราะว่ามัน เจ็ดร้อยงวดครับให้มันรันไปอย่างนี้ทุกคนก็ดูตามไปครับ ถ้าดูไม่ทันก็แคปหน้าจอ ย้อนสถิติให้ดู ยัน เจ็ดร้อยหนึ่งงวดนะครับ มีประโยชน์มากๆ ใครที่ต้องการเลขเด่นไปซื้อลอตเตอรี่ ถูกกฎหมายของรัฐบาลไทยนะครับ ก็จำเป็นต้องดูครับ งวดที่หนึ่งร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ศูนย์เจ็ดสามหนึ่งแปดออกศูนย์สาม หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หนึ่งสี่เก้าเจ็ดห้าออกหนึ่งสาม ดูให้ทันนะครับ นี่ ไปสองร้อยกว่างวดแล้วนะครับทั้งหมดมีเจ็ดร้อยงวด จงรู้ด้วยว่ามีที่เดียวในโลกและในแพลตฟอร์ม YouTube ที่เดียว ที่อื่นไม่มีลงให้ดูครับ หาดูก็ไม่เจอแบบนี้ ไม่มีเจ้าไหนในโลกทำ ทำแต่อาจารย์แอ๊ดคารามายคนเดียว บ้าอยู่คนเดียวครับ บ้าในการนำเสนอ ยาวใหญ่ขนเยอะ ยาวคือสถิติเจ็ดร้อยงวด ใหญ่คือเต็มจอ ขนเยอะ คือขนมาเยอะมาก หลายพันสูตร คุณจะต้องดูครับข้อมูลเด็ดๆแบบนี้เป็นแนวทาง ไปที่ไหนก็ช่างคุณต้องกลับมาดู แล้วคุณก็จะเห็นข้อมูล ดีๆ วันที่สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า สามหกเจ็ดศูนย์ออกเก้าแปด วันที่สี่ร้อยเก้าสิบห้า เจ็ดหนึ่งศูนย์ห้าแปดออกเจ็ดแปด วันที่ห้าร้อยสิบแปด ห้าหนึ่งเก้าหกออกแปดหก เดินดี งวดที่ห้าร้อยสี่สิบสอง ห้าหนึ่งสองสี่เจ็ดออกห้าหก งวดที่ห้าห้าห้า สองสามศูนย์หนึ่งสี่ ยาวนานมากครับเจ็ดร้อยงวด ไม่มีใครทำได้ สถิติก็มียาวนาน ตั้งแต่ปีสามเก้านะครับ เอาละเดี๋ยวอาจารย์จะเลื่อนให้ดู วันที่หกร้อยเจ็ดสิบสอง เก้าหกสี่สองเจ็ด นะเวียนหัวเลยใช่ไหมครับ ออกเก้าสี่ วันที่หกร้อยเจ็ดสิบแปด หกสามสี่หนึ่งสอง หกหกหนึ่ง ตอนนี้อาจารย์มาใช้ Windows สิบเอ็ด หน้าตามันจะเปลี่ยนไปครับตัวเลขขยายได้ไม่ถึงพันเท่า ในแค่ห้าร้อยก็ต้องดูครึ่งหนึ่ง วันที่หกร้อยเก้าสิบ สองสี่ศูนย์หกห้า ออกสองศูนย์นะครับ เราจับมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ยี่สิบกว่าปีนะ บางคนยังไม่เกิดด้วยซ้ำ วันที่หกร้อยเก้าสิบสอง เก้าหนึ่งห้าแปดสองออกเก้าหนึ่ง วันที่หกร้อยเก้าสิบสาม สองแปดสี่ศูนย์สามออกสองหก วันที่หกร้อยเก้าสิบสี่ ห้าแปดศูนย์หนึ่งสองออกห้าศูนย์ หกร้อยเก้าสิบห้า หกแปดห้าเจ็ดสี่ออกหกสาม หกร้อยเก้าสิบหก สามหกสองสี่ห้าออกสามหนึ่ง มาสามนะครับ งวดที่ หกร้อยเก้าสิบเจ็ด ห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์หกออกห้าแปดนะ มาห้า งวดที่ หกร้อยเก้าสิบแปด เจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งห้า ออกเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด งวดที่หกร้อยเก้าสิบเก้า หกศูนย์แปดห้าหนึ่ง ออกหกหนึ่งครับ งวดที่เจ็ดร้อยแปดหนึ่งหกศูนย์เจ็ดออกแปดเจ็ด มาแปดนะ งวดที่เจ็ดร้อยหนึ่ง สองห้าเก้าหกเจ็ด สิบ นะ งวดวันที่สิบหก พฤษภาหกแปด หลักสิบล่าง สอง ห้า เก้า หก เจ็ด มันจะอยู่ที่เดิม หรือจะอยู่ที่สองที่สามที่สี่หรือจะอยู่ที่ห้า ถ้าไปอยู่ตัวที่หกนี่ถือว่าผิดนะครับไม่เอานะ ช่างมัน กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกาหกแปดนะครับหลักสิบล่าง จะมาตัวไหน สอง ห้า เก้า หก เจ็ด คอมเมนต์ดีๆนะครับอย่ากวนอย่า ทำให้ ดูไม่ดี ถ้ารู้สึกไม่ดีก็ไม่ต้องคอมเมนต์ครับ เป็นการให้กำลังใจกันกับเพื่อนๆที่มาอ่านคอมเมนต์ ให้เกียรติกับ YouTube ให้เกียรติกับคนทำ คุณจะได้ของดี โอเคครับ